หลีกทางชูรา Atomic Thunderbolt กระจอกหน้า aiolos ฮึบ เฮ้ยเออพลังอะไรกันนี่ เจ้า aiolos มันแข็งแกร่งมาก เออเท่านี้เราก็พาอาเทนาออกจาก Sanctuary ได้แล้วฮะ อาเทนาหายไปไหน เฮ้อ <laughs> เจ้าเด็กนี่น่ารักดีเนาะ aiolos <laughs> เจ้ากล้าปล่อยหมัดใส่ข้าอีกครั้งไหมล่ะ aiolos <laughs> ความผิดของเจ้านั้นใหญ่หลวงมาก aiolos เจ้าทรยศต่อ Sanctuary โทษสถานเดียวคือตาย ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว aiolos เอ็กซ์คาลิเบอร์ เจ้า aiolos มันไม่รอดแล้ว เราก็ต้องสังหารเด็กคนนี้ด้วย ถึงเขาจะไม่มีความผิดก็ตามโทษนะ เจ้าหนูน้อย เจ้าคงต้องตายแล้วล่ะ หืม <laughs> งั้นข้าจะปล่อยเจ้าไปสักครั้ง